สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็คือตัวเราเองนะคะจะมาแบ่งปันเรื่องสุขภาพแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าขอเล่าประสบการณ์ที่เจอแล้วกันนะคะ ใครที่คิดจะไปส่องกล้องต้องรีบฟังทางนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ท่านจะพลาดอย่างมากนะคะ ใครที่มีปัญหาคิดว่าอยากจะส่องกล้องดูนะคะเออเราเป็นโรคอะไรกันแน่นะคะ ประมาณนี้นะคะรีบฟังฟังเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ฟังจนจบด้วยนะคะ ก็คืออ่า ย้อนย้อนอดีตไปย้อนหลังไปสักประมาณเกือบยี่สิบปีได้นะคะ โดยประมาณนะคะ ประมาณนั้นก็คือเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็คือเอ่อ ครั้งแรกๆเลยที่เป็นนะคะ ก็คือสิบกว่าปีก่อนเกือบยี่สิบปีเนี่ยนะคะ มีปัญหาก็คือปวดท้องนะคะ คือปวดท้องแล้วก็ ไปตรวจนะคะ ไปตรวจที่คลินิกนะคะ ไปตรวจที่คลินิก คลินิกบอกว่าเป็นโรคกระเพาะนะคะ เป็นโรคกระเพาะนะคะ แล้วก็ ทีแรกๆก็กระเพาะนะคะ หมอเขาบอกว่าเป็นกระเพาะ คราวนี้เสร็จแล้วเขาก็ฉีดยาแล้วก็กินยา เอายามาให้นะคะ คราวนี้เสร็จแล้วเราก็เอ้ยคลินิกอ่ะมันราคาสูงใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็เลยเอ้ยโรงพยาบาลดีกว่า เพราะโรงพยาบาลโรงพยาบาลน่ะมันฟรี คราวนี้พอแรกๆนะคะ ก็คือระยะห่างระยะห่างของการเป็นเนี่ยนะคะ ก็ ประมาณเดือนสองเดือน บางทีก็ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะคะ ก็จะมีปัญหาอย่างเก่าก็คือปวดท้องแหละ คราวนี้เราก็คือขับรถนะคะ ขับรถไปโรงพยาบาลเอง ขับรถไปโรงพยาบาลเองเสร็จแล้ว ก็ไปหมอก็ฉีดยา แล้วก็ให้ยาแก้ลดกรดนะคะ ลดกรดก็เหมือนที่เราเราเคยรู้กันอยู่นั่นแหละนะคะ ให้ยาลดกรดมากิน ให้ยาลดกรดมากิน แล้วก็แก้ปวดท้องอะไรพวกนี้มันมันมียาน้ำด้วยนะคะยาน้ำอย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่ายาน้ำอะไรนั่นแหละ คือจะได้อย่างนั้นมา คราวนี้มีปัญหาว่า มาหลังๆนะคะ แรกๆก็ดีหรอกนะคะ ก็หาย มาหลังๆแล้วโรงพยาบาลไม่หาย ทุกคนเคยเจอไหม โรงพยาบาลอะเราไปแล้วมันไม่หาย พอมันไม่หายปุ๊บยังไง ก็ต้องไปคลินิกใช่ไหมคะ ก็ต้องไปคลินิก พอไปคลินิกปุ๊บนะคะ ไปคลินิกปุ๊บ ค่ายา ค่าฉีดยา ค่ายา หลายตังค์นะคะ เมื่อประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วก็คือประมาณสักหลักร้อยไม่เออหลักร้อยก็คือประมาณสี่ห้าร้อยประมาณนี้นะคะ พอมาหลังๆทุกคนอขอรวบรัดตัดตอนจากยี่สิบกว่าปีมาเป็นปีปัจจุบันคือปีนี้เลยนะคะ ก็คือ เอ่อก่อนก่อนหลังจากปีนี้นิดนึงขอย้อนนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ ก็คือประมาณสักสิ้นปีที่แล้ว ก็คือไม่ไหวแล้ว ค่ายาค่ารักษาค่าหมอเนี่ยฉีดยาทีนึงคะเอายามาด้วยประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาท ฉีดยาด้วยนะคะ คราวนี้มาหลังๆเราก็เออไม่ฉีดยาเราก็เอายามากินนะคะ เอายามากินปุ๊บยาเนี่ยคลินิกเขาจะให้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บนะคะ ก็กินยากินยาปุ๊บยาหมดเราก็ไปเอาแต่ยาค่ายาประมาณหกร้อยไม่ฉีดยานะคะ เราก็โหยมันแพงอ่ะทุกคนเออนะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ เราก็เลยเอ้ยไม่เอาดีกว่าไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด นะคะโรงพยาบาลประจำจังหวัดเลยก่อนหน้านั้นเราโรงพยาบาลประจำอำเภอนะคะไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดปุ๊บ คราวนี้เราก็ไปเล่ากันให้ฟังหมอเขาก็ครั้งแรกนะคะมันต้องไปอายุรกรรมทั่วไปถูกไหมคะโรงพยาบาลเนี่ยต้องไปอายุรกรรมทั่วไปก่อนที่จะไปเจอหมอที่เฉพาะทางอ่าไปอายุรกรรมทั่วไปสองครั้งก็ให้ยามาเอ่อคล้ายๆกับโรงพยาบาลประจำอำเภอเลยเราก็บอกว่าหมอคะยาตัวนี้เรากินไม่ถูกหรอกเพราะว่ายาเอ่อโรงพยาบาลประจำอำเภอก็จ่ายเรามาเรากินไม่ถูกเราก็เอาตัวยาที่คลินิกอะไปให้คุณหมอเขาดูว่าเรากินยาตัวนี้เราถูกคราวนี้หมอเขาก็ดูอ่ะเสร็จแล้วเขาบอกว่าเอางี้ไหมอยากส่องกล้องไหมอ่าเขาก็ถามว่าอยากส่องกล้องไหมเราก็ก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแน่นะคะคลินิกเขาก็บอกว่ากรดไหลย้อนบ้างอะไรกรดไหลย้อนชนิดรุนแรงเอ่อโรคกระเพาะอะไรเงี้ยเราก็เออตกลงได้ค่ะหมอขอส่องกล้องแล้วกันเขาก็อายุรกรรมทั่วไปก็ส่งไปอายุรกรรมพิเศษก็คือไปหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับโรคเอ่อเกี่ยวกับเรื่องโรคกระเพาะนะคะระบบทางเดินอาหารนั่นแหละ อ่ะคราวนี้เสร็จแล้วก็ไปหมอเฉพาะทางปุ๊บคราวนี้หมอเฉพาะทางเขาก็บอกว่าเออส่องกล้องไหมเอออะไรก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเออเรามีอายุแล้วเนี่ยควรจะส่องกล้องอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเราเป็นอาการยังไงเออถ่ายดำไหมอะไรเงี้ยเราไม่ถ่ายดำเราแค่ปวดท้องเฉยๆนะคะเราแค่ปวดท้องเฉยๆเสร็จแล้วเออเขาอันนี้เขาก็นัดหุยนัดส่องกล้องเนี่ยไม่ใช่ไวๆนะคะทุกคนเอ่อที่เราเจอเนี่ยคือประมาณสองเดือนรอสองเดือนอ่ะปุ๊บรอสองเดือนรวบรัดตัดตอนมาเลยนะคะสองเดือนวันที่เขานัดส่องกล้องนะคะก็คือเอ่อเราก็ไปต้องงดอาหารนะคะทุกคนงดอาหารประมาณเที่ยงหลังเที่ยงคืนไปแล้วต้องงดอาหารเลยหมอเขาก็จะนัดเวลาเราเช้านะคะประมาณเจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้ให้ไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลปุ๊บนะคะทุกคน ก็นั่งรอเขาก็จะมีอ่าอันนี้อันนี้ถึงขั้นตอนส่องกล้องแล้วนะใครที่คิดจะส่องกล้องแล้วกลัวหุยมันเป็นยังไงบ้างอะส่องกล้องอะไรอย่างนี้นะคะเอ่อระแวงนะคะฟังคนนู้นคนนี้มาเราก็เป็นเหมือนกันอุ้ยพยายาม search หานะ search การส่องกล้องทำยังไงเขาทำอะไรบ้างนะคือเราไม่เคยไงเราก็เราก็ระแวงไงเรากลัวว่ามันจะเจ็บไหมมันจะอ้วกไหมมันจะเป็นยังไงไหมเขาจะวางยาเราไหมอะเออวางยาก็ดีนะเราไม่รู้สึกเจ็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเป็นใช่ไหมคะอ่ะเราก็เป็นเหมือนกันคราวนี้อ่ะเดี๋ยวมาฟังต่อคราวนี้พอเราไปปุ๊บนะคะไปที่ห้องนะคะที่เขานัดเราส่องกล้องพอไปปุ๊บนะคะเขาก็จะรอเอ่อให้เรารอพอถึงเวลาหมอมาปุ๊บเขาก็จะเรียกเราเข้าไปนะคะงดอาหารงดน้ำนะคะงดอาหารงดน้ำหลังเที่ยงคืนคราวนี้เสร็จแล้วเราเข้าไปปุ๊บเขาก็ให้เรานอนนะคะพอนั้นเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บนอนนอนตะแคง เขาก็จะมีอ่าสเปรย์นะคะสเปรย์มาฉีดในปากเราอะเหมือนเหมือนสเปรย์ระงับกลิ่นปากสเปรย์ฉีดยาไอฉีดฆ่าเชื้ออะไรประมาณนั่นแหละก็ฟึดๆไปประมาณ สองสาม ฟึดนะคะเพื่อที่จะให้เราชานะคะเพื่อที่จะให้เราชานะคะเขาก็จะรอประมาณแป๊บเดียวอึดใจเดียวนะคะหมอก็จะมาปุ๊บนะคะอุ้ยอันดับแรกที่เราเห็นเลยนะคะมันจะมีกล้องอยู่ข้างๆเราจะเห็นเอ่อเห็นเครื่องมือเขาใช่ไหมคะเห็นเครื่องมือของคุณหมอเออมันจะมีสายเฮ้ย อันนี้แน่เลยที่มันต้องส่องเข้าไปในคอเราเราก็คิดอย่างนี้นะคราวนี้มันก็ใช่จริงๆนะทุกคนมันก็จะใหญ่ประมาณ เออจะบอกประมาณอะไรเดียวประมาณประมาณนิ้วมืออะสายมันอะสายกลมๆอะทุกคนเอ้ยมันก็ใหญ่ประมาณนั้นแหละนะคราวนี้เสร็จแล้วที่ปลายสายนะมันจะมีเออคล้ายๆแบบอลูมิเนียมขาวๆยาวๆหน่อยนะคะเสร็จแล้วเขาก็เอาผ้ามาปิดหน้าเราหมดเลยเขาไม่ให้เราดูเขากลัวว่าเขาคิดว่าคนไข้น่าจะกลัวนะคะคราวนี้เสร็จแล้วอะ ค่ะเขาคลุมผ้าเขาก็เอาสายที่เราเห็นนั่นแหละทุกคนเออใส่เข้าไปในคอนะคะจากปากเนี่ยลงไปนะคะเรามีความรู้สึกแต่เราไม่เจ็บทุกคนเออไม่ต้องกลัวเจ็บเรามีความรู้สึกว่าตอนเนี้ยท่อมันไปถึงไหนแล้วมันก็ไล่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 จากคอลงไปจากคอลงไปจนถึงกระเพาะอะทุกคนเออจนถึงกระเพาะอะรู้เลยว่าอยู่กระเพาะพอถึงกระเพาะเสร็จแล้วนะหมอเขาก็จะแบบวนอะเออวนคล้ายๆวนในท้องเราอะเรามีความรู้สึกนะว่ามีอะไรอยู่ในนั้นน่ะแล้วมันก็เป็นตื้อๆแบบมันจะอ้วกอะมันจะอ้วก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 ออกมาอย่างเงี้ยเออแต่ว่าหมอพยาบาลเขาว่าผู้ช่วยเขาก็คอยคอยคอยจับคอเราไว้นะไม่ให้เราถอยไม่ให้เราอะไรเงี้ยคือเขาก็ล็อกไว้ไม่ให้ถอยไม่ให้อะไรเนื่อจะมีปัญหากับการเอ่อทำงานของคุณหมอนั่นแหละนะนะเขาก็ล็อกเราไว้แต่มันมีความรู้สึกว่าตอนนี้กล้องมันไปอยู่ตรงนี้แล้วนะตรงนี้แล้วนะตรงนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกหมดเลยแต่ว่าถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บ นะคะเพียงแต่ว่าอะไรมันมันดันดันอะดัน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 เข้าไปเฉยๆอะประมาณเอ่อหมอเขาวนนิดนิดหน่อยหน่อยอะแค่เข้าไปไม่กี่นาทีอะเราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันกี่นาทีแต่มันก็แป๊บเดียวไม่นานเท่าไหร่หรอกเออประมาณนาทีหนึ่งได้มั้งอะประมาณเนี้ยขาดเกินก็นิดหน่อยอะเข้าไปอะนะเออประมาณนั้นแหละไม่นานไม่นานแล้วก็ถามว่าไม่เจ็บแต่ว่ามันมันมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แปลกปลอมเข้าไปในคอเราแค่นั้นเองแล้วหมอเขาก็ดึงออกมานะคะหมอก็ดึงออกมาอาจจะมีน้ำลายมาบ้างเพราะว่าเออเขาฉีดยาพ่นยาไปเนี่ยมันจะชานะคะผู้ช่วยพยาบาลเขาก็เอาผ้ามาเช็ดๆให้เรานะคะก็คือก็คือจบขั้นตอนการส่องกล้องอันนี้คือส่องกล้องกระเพาะนะคะแต่ถ้าลำไส้นะเขาก็ต้องใช้ทางทางก้นนะคะแต่อันนี้ถ้ากระเพาะเนี่ยเข้าทางปากนะคะ ไม่ต้องสงสัยทีแรกเราก็สงสัยเฮ้ยมันจะต้องทางก้นแน่เลยเอ้ยยังไงนะคือคือกระเพาะเนี่ยลงทางปากนะคะแต่ถ้า ลำไส้ไม่แน่ใจว่าเขาจะตรวจลำไส้เราอะไรอย่างนี้นะคะถ้าลำไส้เขาต้องทางทางก้นนะคะเออโอเคเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็เขาก็จะหมอก็จะบอกเลยนะคะว่า เออเออเราเป็นโรคอะไรนะคะเขาหมอเขาส่วนตัวเราเองนะคะคราวนี้เราก็รู้แล้วว่าหมอเขาบอกว่าเราน่ะเป็นเอ่อ กระเพาะ นะคะเป็นกระเพาะแล้วก็ติดเชื้อแบคทีเรีย เฮ้ย อะไรเนี่ยติดเชื้อแบคทีเรียมันมาได้ยังไงอะเชื้อแบคทีเรีย เราก็เข้าใจว่าเฮ้ยเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันต้องอยู่ภายนอกไหมอะอันนี้เป็นความคิดของตัวเราเองนะส่วนตัวนะคือคนทุกคนอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าเชื้อแบคทีเรียมันคืออะไรยังไงนะคะเฮ้ยเชื้อแบคทีเรียก็เลยถามหมอหมอคะว่าเชื้อแบคทีเรียมันมันเป็นยังไงเหรอคะ มันมันเป็นเพราะอะไรเหรอคะทำไมมันถึงติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารเฮ้ยทุกคนแปลกไหมติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ก็คือเชื้อ H P L H. pylori นะคะโอ้ยทุกคนเอ้ยทำไมอะก็เพราะเรานะติดเชื้อแบคทีเรียหรือ H. pylori เฮ้ยเอ้ยเป็นได้ยังไงอะ ติดเชื้อ H. pylori เฮ้ย มาได้ไงอะ เชื้อ H. pylori คุณหมอคะ มันมาจากอะไรคะ คุณหมอเขาบอกว่า มาจากการกินอาหารของเรา เฮ้ยทุกคน มาจากการกินอาหารของเรา กินอาหารของเรา งงไปกันใหญ่เลย งงเป็นไข่ตาแตก เฮ้ย เราก็ไม่กินของดิบนะ เราก็ไม่ได้กินนะ พวกลูกพวกอะไรพวกนี้ เราไม่ได้กินเลยนะ จูเจออะไรเนี่ย เราไม่กิน เฮ้ย แล้วมันมาไง เขาก็บอกว่า เอ่อ การปรุงอาหาร หรือการกินอาหารที่ไม่สะอาด เฮ้ย ทุกคน งงไปกันใหญ่เลย เฮ้ย การกินอาหารที่ไม่สะอาด งั้นเราต้องทำยังไง ก็คือ การกินอาหารของเรานับต่อจากนี้ไปนะคะ ต่อจากต่อจากนี้ไปที่เรารู้ คุณหมอบอกว่าก็ต้องทำใหม่ ทำตัวใหม่ เออ เฮ้ย ใหม่หมดเลย ทำความสะอาดตัวใหม่หมดเลย ก็คือต้องกินให้สะอาดก็เช่น อ่า การทำอาหาร ในครัว เอ่อ วัสดุภาชนะอะไรเงี้ยทุกคน ต้องทำใหม่หมดเลย ให้สะอาดกว่าเดิม ให้สะอาดกว่าเดิม โอ้โห จบข่าว งั้นทุกวันที่เราทำนี่มันไม่สะอาดพอใช่ไหมอะเฮ้ย ต้องทำใหม่หมดเลย โอเค ก็ทำใหม่ ทำตัวเองใหม่ ทำใหม่ทุกอย่าง อ่ะ เพื่อที่จะ หมอบอกว่าอีกสองเดือนให้มาส่อง ให้มาเป่าลม เออ ส่องกล้องเสร็จแล้วต้องเป่าลมด้วยนะทุกคน ต้องเป่าลมด้วยนะ หมอบอกว่า เราก็บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นมะไหม อืม หมอบอกว่าก็มีโอกาส เพราะว่าเราเนี่ย เพราะอะไรเราถึงติดเชื้อ H. pylori ก็คือเราทิ้งการ เราทิ้ง หมาย หมาย หมายความว่าเราปล่อยให้มันเป็นนานเกินไปทุกคน ทำให้หมอเขาบอกคุณหมอบอกว่าผนังกระเพาะเราเนี่ยทุกคนจะเรียบ ถูกไหมคะ ทุกคนจะผนังเรียบ แต่ว่าผนังกระเพาะของเราอะมันเป็นตะปุ่มตะปำ เออ หมอเขาบอกอย่างนี้ หมอบอกว่าเป็นตะปุ่มตะปำ มันไม่เรียบ ก็คือมันเป็นแผลนั่นเองทุกคน ว่าแล้วเวลากินเผ็ดเข้าไปนะ มันจะมีอาการบาง บางทีนะ บางครั้งนะ บางครั้ง เออ ขอลืม ขอบอกหน่อยว่า ถ้าเกิดว่าเวลาอาการมันเป็นนะทุกคน มันจะจุก จุกตรงลิ้นปี่เนี่ย จุกมาก แล้วก็มันก็ปวดหลัง ล้าวไปที่หลังเลยทุกคน ทำให้นั่งไม่ได้ นอนไม่ได้ ทำให้เรากระสับกระส่ายทุกคน กระสับกระส่ายอยู่ไม่เป็นน่ะทุกคน ไปโรงพยาบาลกลางคืนบางทีดึกๆดื่นๆนะก็ต้องไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลปุ๊บนะโรงพยาบาลเขาจะให้เหมือนยาแก้ปวดป่ะไม่รู้คล้ายๆถุงน้ำเกลือมันไม่ใหญ่เท่าไหร่อันนี้อันนี้เราไม่มีความรู้นะถุงมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ถุงมันเล็กๆอ่ะก็ให้จนหมดถุงอ่ะให้ทางทางทางเส้นนะคะฉีดเข้าไปตรงเส้นก็ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะคะมันก็ดีขึ้นเนี่ยเราจะเป็นอย่างเงี้ย ตลอดเลยก่อนที่เราจะไปส่องกล้องนะก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยจนกระทั่งเราไม่ไหวถึงต้องตัดสินใจไปโรงพยาบาลจังหวัดนั่นแหละอ่ะหมอเขาบอกว่าอ่ะมาตรงนี้ต่อว่าบอกเขาบอกอีกประมาณสองเดือนมาเป่าลม <laughs> มาเป่าลมเป่าลมเพื่อ หาเชื้อมะค่ะทุกคน หาเชื้อมะ อืม อ่ะ ก็เอา นะคะตอนเนี้ยยังไม่ถึงสองเดือนนั้น ตอนนี้คือช่วงเวลาช่วงเวลาที่ที่รอสองเดือนที่จะเป่าลมนะคะ คราวนี้ ช่วงที่เป่าก่อนที่จะเป่าลมเนี่ยเออแล้วก็ลืมบอกไปว่าคุณหมอเขาให้ยามานะอ่ะคุณหมอให้ยาเอ่อฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็คือเชื้อ H. pylori นี่แหละ คือให้กินแค่สองอาทิตย์นะคะก็คือยาฆ่าเชื้อกินสองอาทิตย์ก็คือจบ และหลังจากสองอาทิตย์นั้นไปไปแล้วก็คือกินยาเกี่ยวกับเรื่องระบบกระเพาะนะคะอันนี้คือตอนนี้ประจำเนี่ยตอนนี้ทุกวันเนี่ยเราต้องกินประจำอยู่นะคะกินทุกวันแล้วก็ก่อนที่จะไปสอเอ่อเป่าลม ก่อนการเป่าลมสองอาทิตย์งดกินยาที่คุณหมอให้มา ทั้งหมด ตอนนี้เรากินอยู่สองตัวคือฆ่าเชื้อจบไปแล้วนะก็คือตอนนี้เรากินอยู่สองตัวก็คือยาเกี่ยวกับเรื่องระบบกระเพาะนี่แหละอ่ากินอยู่สองตัวเช้าเออก่อนอาหารกับหลังอาหารแต่ก่อนที่จะไปเป่าลมนะคะก่อนที่จะไปเป่าลมก่อนเดี๋ยวถึงวันนัดอ่ะสองอาทิตย์อ่ะนะคะต้องหยุดยาทั้งสองตัวนี้เลยนะคะนี่อันนี้อันนี้เล่าสู่กันฟังนะถ้าเกิดใครใครคิดจะทำใครคิดใครที่เป็นแล้วอยากจะทำอยากจะส่องกล้องก็ไปส่องได้เลยมันไม่ได้เจ็บนะคะอ่ะมันไม่ได้เจ็บตอนนี้คืออยู่ในระยะที่เวลาที่ไปเป่าลมค่ะทุกคน แล้วก็ คลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวติดตามกันไว้นะคะว่าการเป่าลมของเรานั้นผลออกมาเป็นอย่างไรและเป่าลมนั้นเขาเป่ากันอย่างไรนะคะเป่ากันอย่างไรเป่าแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ได้ได้รู้กันนะคะโอเคก็คือประมาณนี้นะคะถ้ายังไงนะคะทุกคนมียังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะคะคอมเมนต์สอบถามหรือคอมเมนต์คุยกันว่าทุกคนมีอาการเหมือนเราไหมนะคะแล้วก็เอออาการเราเป็นแบบนี้คือมันมันรุนแรงมากจนกระทั่งเราเป็นเราเป็นมานานนะคุณหมอว่าเขาเป็นมานานคือปล่อยไว้นานเราก็ไม่คิดว่ามันจะ ก็ก็คือกระเพาะก็กินยามันก็ทุเลาไปทุเลาไปแต่มันไม่ขาดอะทุกคนมันไม่หายขาดอะมันเป็นตลอดบางทีอะแค่สองอาทิตย์ก็เป็นหนึ่งเดือนก็เป็นต้องไปฉีดยาต้องไปเอายาอยู่อย่างเงี้ย มาสิบกว่าปีอะทุกคนเกือบยี่สิบปีอะเราเราเป็นอย่างเงี้ยมานานแล้วไงเราก็อยากจะมาถ่ายทอดอยากมาบอกประสบการณ์นะคะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะทุกคนมันเป็นคลิปสำหรับเออความรู้คนที่อยากได้ความรู้จริงๆนะคะ เออก็ประมาณนี้ทุกคนถ้ายังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะคะคอมเมนต์คุยกันได้แล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องการเป่าลมเพื่อหาเชื้อ H. pylori ว่ามันจะยังอยู่หรือว่ามันไปจากเราแล้วนะคะถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะเอ่อเดี๋ยวอีกสองเดือนนะคะเดี๋ยวเราไปเป่าแล้วเราจะมาทำคลิปต่อนะคะถ้ายังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็คือคลิปหน้านะคะสำหรับสุขภาพนะคะคลิปนี้สำหรับสุขภาพคลิปนี้ไม่ได้พาเที่ยวพากินอะไรทั้งนั้นนะคะก็โอเคนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะคะคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็รับฟังเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อเกิดใครเจอปัญหาแบบเรานะคะให้รีบไปส่องกล้องเพื่อที่จะได้รักษาถูกทางและก็ถูกวิธีถูกต้องจะได้หายจากเราโรคภัยจะได้หายจากตัวเราไปสักทีนะคะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ